เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายจีอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนอะไรก็ไม่รู้ ใช้เครื่องพี่มารีวิวนะครับ ปืนชื่อว่า New Epic SCAR นะครับ มันเป็นปืนไรเฟิลนะครับ เดี๋ยวขอดูค่าพลังหน่อย ค่าพลังก็เสียหาย 31บวก2ก็จะเป็น 33 นะครับ ความเร็วยิง 78บวก2ก็จะเป็น 80 นะครับ ระดับความแม่นยำ 61บวก5ก็จะเป็น 66 เสถียรภาพ 85บวก0ก็จะเป็น 85 เท่าเดิมนะครับ วิ่ง 40บวก2ก็เป็น 42 นะครับ ระยะยิง 120บวก8ก็จะเป็น 128 นะครับ กระสุน 24ทับ68 นะครับ ทะลุเกราะก็ 40บวก0นะครับ ก็คือ 40 นะครับ โจมตีเคมีไม่มี ฮีโร่โจมตี0บวก0นะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวลองไปลุยเล่นกันเลย มาไปลุยกันเลยนะครับ ว่าจะดีหรือเปล่า อันนี้อาจจะเล่นไม่เก่งนะครับ ไปใช้เครื่องพี่ เครื่องพี่มันเครื่องเล็กนะครับ เครื่องพี่มันเป็น J7 ก่อนนะครับ ของผมเป็น Android 5.1 แอบไรกูไม่ชอบ กูไม่ชอบคนแอบ เข้าหัวนะครับ เรียบร้อย ยิงไปแล้วสามตัวนะครับ ไม่ว่าแต่ช้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันปามาเหมือนกัน กูก็โดนมึงเหมือนกัน What the fuck is What ไปอยู่ไหนกันหมด Yeah What the fuck is โอ้โห ไม่ต้องถึงมือเราก็ได้เพราะเรากาก อุ้ยโดนหลังนะครับ ตายเลย มีเราตายคนเดียว โอ้ยเหี้ย ใครปาระเบิดวะ บักเหม็นซ่องหังวัชหลังวิกัง โอ้ย เพื่อนก็ตายเหมือนกันนี่ว่า ไม่ใช่เล่นๆในเวร รู้สึกว่าปืนนี้มันจะโดนหัวง่ายมาก ง่ายแบบจัญไรเลยอะนะครับ ปืนนี้ก็เป็นปืนของเพิ่งมาใหม่เรียกง่ายๆอัปเดตใหม่แล้วมาใหม่อ่ะ อันนี้ก็พกนะครับ เดี๋ยวลองทิ้งดิ เอาชิบหายแล้ว ไม่มีคนมาเก็บ คนเก็บนี่รู้เหลืองเลย มันไปอยู่ไหนแล้วไม่น่าปาแล้ว ไม่น่าปาระเบิดควันเลยนะครับ มองไม่เห็นเลยนะไม่น่าปาเลย โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ ลูกทีมมันแชทมาในเครื่องผมนะครับ ลูกทีม คนที่อยู่ในทีมผมนะครับ มันแชทมา แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะนาย รอฉันก่อน เอาไปแดก ปืนนี้ก็ ผมว่า สำหรับตัวผมก็พอใช้ได้นะครับ แป๊บนึงนะครับขออ่านก่อนนายรับเข้าแคนที มึงมี3ตัวเลยเหรอวะ กูก็อยากจะรู้มึงมี3ตัวเลยเหรอ ผมรับมันมา2ครั้งเลย มันไปซื้อรหัสมา เยอะเจอเห็นแชทเยอะแชทเยอะนะครับ เดี๋ยวบอกมันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ชนะแบบง่ายๆใสๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมา เอาอีกสักตาหนึ่งนะครับ นะครับ เนี่ยชิ้นส่วนได้ผลมันคืออะไร ชื้นเหรอ ชื้นหรือชิ้น ไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ มาดิยิงให้ขี้ไหลเลย โห 2-2 เหมือนกัน คนออกไปเยอะใช้ได้เนี่ย นะครับ อัปเดตใหม่แม่งสามารถทิ้งปืนในตำนานได้ทุกปืนเลยมั้ง ไม่รู้นะครับว่า เป็นยังไงทุกปืนเปล่า โอ้ย วายวายกูยิงเร็วกว่า นะครับ โอ้ย ชัดเจนเลย อุ้ย เจอตำนานเหมือนกันนะครับ ตำนานปะทะตำนาน ก็อย่างนี้ก็ ผมแพ้นะ เพราะใช้เครื่องเล็กอยู่นะครับ ทุกอย่างเมื่อกี้ยังถือพกอยู่เลย สังหารได้2นะครับ ไปมาลุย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  go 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 ลุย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  ฮะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะไปกินข้าวแล้วนะครับ มาตานี้ตาสาระ ก็จะ10 นาทีแล้วนะ คลิปนี้จะไม่ได้ใส่ intro นะใช้เครื่องบีโอ้ย น่าเบื่ออีก intro ไม่ได้ใส่ อี fuck you man โอ้ยระเบิดระเบิด What the fuck อูด มาดิ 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 มาดิล่วงดิครับ รออะไร ฟังดู ก็จะรู้ อุ้ย เข้าหัว ครับ จะชนะหรือเปล่า อาจจะแพ้ก็ได้ ลุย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  ลุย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 ตลอด ลุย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  กดลุยแนว โอ้ยเพื่อน โอ้ยมันเดินผ่านมึง เลยนะไฟ ยิง เฮ้ยรอแพ้เป็นไปได้ โอ้ยรอบแพ้นี่ไม่ใช่มั้ง โอ้ยไอ้เหี้ยแค่นี้กู โอ้ย คนนี้มึงเข้ามาสามตัว มึงซื้อรหัสเยอะ นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ อันนี้ใช้ซองนะครับ เซนมึงเข้าไปในคาสิรอรับดิ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ลาก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไม่ได้ใส่อินโทรนะ